I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้นะคะมุกก็จะมาทำคลิป1วันกับงานกีฬาสีนั่นเอง ขออภัยนะคะที่มุกต้องมาพากย์ทับแบบนี้นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าในงานนะคะเสียงดังมากๆเลย แล้วมุกก็ค่อนข้างเขินนะคะ ที่จะต้องเอากล้องออกมาพูดคนเดียวนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ มุกให้เพื่อนทำผมให้นะคะ เนื่องจากว่าวันกีฬาสีมันก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาเดินไปเดินมาเหงื่อมันก็ออกใช่ไหมทุกคนแล้วมุกเป็นคนผมยาวด้วยนะคะ ก็เลยต้องให้เพื่อนมาช่วยเปียสองข้างแบบนี้นั่นเอง ระหว่างทำผมนะคะ ก็แต่งหน้าไปด้วยเพิ่มความมั่นใจและความสวยแต่งหน้าเสร็จนะคะ ก็รีบวิ่งมาหาเพื่อนเลยนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนมุกนะคะ ลงแข่งแชร์บอลนั่นเอง แน่นอนว่าเพื่อนเรานะคะ เราก็ต้องไปเชียร์ใช่ไหมทุกคนเราก็รีบวิ่งมานะคะนึกว่าเพื่อนกำลังจะลงแข่งแล้วสรุปก็คือได้แข่งคู่ที่2นะคะ ตอนนี้เพื่อนก็เรียกให้เรามาดูนะคะ ทีมสีม่วงกับทีมสีแดงแข่งกัน สรุปก็คือสีแดงชนะนั่นเองนะคะ ซึ่งคู่ต่อไปหรือคู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นสีชมพูกับสีน้ำเงิน ต้องมาชิงกันอีกทีนะคะว่าเราจะได้ไปเจอกับสีแดงหรือเปล่า
แต่ว่ากระติกน้ำน่ะเบิ่งแน่สู
ด้วยความที่ว่าสีอื่นนะคะ แข่งแชร์บอลกันอยู่ เราก็เลยมาเชียร์สีชมพูนะคะ ที่เป็นทีมวอลเลย์บอลชายมัธยมกันนั่นเอง บอกเลยค่ะว่าการใช้เสียงกรีดนี้เป็นหน้าที่หลักของกองเชียร์ ซึ่งมุกก็เป็นกองเชียร์นะคะ มุกไม่ได้ลงกีฬาอะไรเลยนะปีนี้
เหนื่อยคนเสิร์ฟอะดิ
พวกมุกเป็นห้องหนึ่งค่ะหรือห้อง SMT แต่ห้อง SMT เราเนี่ยลงกีฬานะจ๊ะทุกคนและลงเยอะด้วยอยากจะบอกว่าพวกเรานะคะไม่ได้หวังอะไรมาก หวังแค่ว่ากีฬาแชร์บอลที่พวกเราชอบเล่นกันทั้งห้องเนี่ยเราจะสามารถไขว่คว้าที่1มาได้ค่ะ โอ้ยอย่าโอ้ยอย่า
เขาไม่ได้เรียกว่ารอหรอกเขาเรียกว่า
เอาจริงปะ ไปกินค่ะนั่งอยู่ตรงนู้นอะตั้งชั่วหลายชั่วโมงแล้วก็มาเขาเรียกอะไรนะ มาอยู่บนห้องอะตั้งนานจนลืมถ่ายนู่นนี่นั่นไปหมดเลย เพราะแบบ ว่าถ่าย vlog อยู่นี่หว่าอะไรเงี้ย รักเรามันเก่า
ที่เดิมที่เก่าที่เขาพอกัน
เมื่อกี้มีจังหวะสวยๆนะครับ ผู้เล่น กองหน้าของสีชมพูนะครับ
1-0นะครับ1-0นะครับ ว่ายังไงครับชมพูจะยิง ตีไข่แตกได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ ชมพูนี่ นักกีฬาอยู่ข้างสนามเยอะมากเลยครับคุณครูบอลเมฆครับ
ไม่กล้าเข้าไปใกล้สีชมพูนะครับ กลัวมาตีไข่แตก
กลัวตีไข่แตกนะครับสีชมพู
กลัวมาตีไข่แตก
นะครับ น้ำเงินว่าไงครับตอนนี้น้ำเงินนำไป1-0น้ำเงิน ส่งบอล
อยากนอนแล้วตอนนี้
ตัดเอาไปลง story
อยากไปเชียร์ฟุตซอลแล้ว
โอเคสแตนพร้อม
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.